สวัสดีครับบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับรายการลูกทุ่งดาวประดับใจและแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาที่รักทุกท่าน บรรยากาศโดยทั่วไปภาคอีสานวันนี้มีสายลมเอื่อยๆทำให้มีความหนาวเย็นเข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หลังจากที่ได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารทางด้านการแสดงของน้องแอ้มชลธิชามามากพอสมควรวันนี้แวะไปที่จังหวัดอำนาจเจริญ คือหนึ่งเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเกี่ยวข้องกัน ครัวอิ่มเอมริมฝั่งแม่น้ำโขงใครๆก็รู้จักณวันนี้เดือนเมษายนปีนี้แหละเดือนเมษายนในปีนี้ก็จะมีงานแห่ยักษ์คุอันยิ่งใหญ่ตระการตาเราท่านก็จะมาเยี่ยมชมก่อนที่จะมาชมก็ต้องมารู้ประวัติความเป็นมาของเมืองเราจะได้มาไม่เสียเที่ยวจะได้แวะไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวให้สนุกใจกันไปเลยนั่นคือจังหวัดอำนาจเจริญ อำนาจเจริญเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานจากการค้นพบแหล่งชุมชนโบราณ โบราณสถานและโบราณวัตถุที่กรมศิลปากรค้นพบ ก็มีการสันนิษฐานไว้ตามหลักฐานทางโบราณคดี นั่นก็คือใบเสมาอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี เมื่อค้นพบใบเสมา หนึ่งพัน ปีแล้วเขาก็สันนิษฐานกันว่า เมืองนี้น่าจะมีมานานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ได้รับการแต่งตั้งเป็นจังหวัดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่งตั้งพร้อมกับจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดสระแก้ว เดิมทีอำนาจเจริญเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนคำว่าอำนาจเจริญเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรมีความหมายตามตัวคืออำนาจเจริญเมืองที่มีสมญานามว่าเมืองข้าวหอมโอชาทินเสมาพันปีนั่นเอง ส่วนคำขวัญจังหวัดอำนาจเจริญมีอยู่ว่าพระมงคลมิ่งเมืองแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าผ้าไหมราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม มีพื้นที่ทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่หกสิบของประเทศ ประชากร มีทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ คน มาดูถึงประชากรชาวจังหวัดอำนาจเจริญมาจากที่ไหนกันบ้าง ประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดเป็นคนท้องถิ่นเชื้อสายไทยลาว แล้วก็มีอีกหลายกลุ่มที่มีเชื้อสายและภาษาพูดที่แตกต่างกันออกไปเช่นว่าชาวภูไทยพบในเขตอำเภอชานุมาน และอำเภอเสนางคณิคม สวยและข่าพบในอำเภอชานุมาน คำว่าสวยมีในเพลงที่ครูสลาเขียนให้กับน้องแอ้มชลธิชา ถ้าพูดถึงการค้าขายเราก็จะพบคนเชื้อสายจีนและยวนปะปนกันอยู่ ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพในการทำมาค้าขาย ประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดนับถือศาสนาพุทธร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ มีวัดพุทธในจังหวัดทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก แห่ง นับถือศาสนาคริสต์ร้อยละ สองจุดสามศูนย์ และนับถือศาสนาอิสลามมีบ้างแต่น้อย มาพูดถึงภาษาที่ใช้กันอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาลาวอีสาน เช่นเดียวกับพี่น้องชาวอีสานในจังหวัดอื่นๆ ภาษาลาวอีสานจัดเป็นประเภทภาษาถิ่นของภาษาไทย ส่วนภาษาเขียนก็ใช้ภาษาไทยโดยทั่วไป และอักขระอักษรไทย ถ้าเป็นเอกสารทางด้านโบราณ หนังสือ บทสวด ตำนานเรื่องเล่าต่างๆก็จะนิยมบันทึกด้วยตัวหนังสือธรรม เป็นภาษาอีสาน ภาษาบาลี สันสกฤต ภาษาขอม และภาษาไทยลาวอีสาน ถ้าพูดถึงสำเนียงการพูดในจังหวัดอำนาจเจริญนี้มีสำเนียงอะไรบ้าง ก็จะมีสำเนียงอุบล สำเนียงบ้านน้ำปรีก และสำเนียงชายแดนเราอยู่ติดกับแม่น้ำโขง พี่น้องทางฝั่งลาวเราก็จะมีสำเนียงลาวเข้ามานะครับ ส่วนสำเนียงในอุบลก็จะสำเนียงห้วนๆแข็งๆ ส่วนจังหวัดอำนาจเจริญมีการพูดภาษาข่า หรือชาวพื้นเมืองดั้งเดิม ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ตามสองฝั่งแม่น้ำโขง เขาก็มีวัฒนธรรมที่กลมกลืนกับชาวพี่น้องแถวฝั่งโขงนะครับ เช่นว่าพวกสวย และก็พี่น้องลาว ชาวบ้านที่ใช้ภาษาข่าก็คือชาวบ้านดงแสนแก้ว และก็บ้านดงสำราญ ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอชานุมานนะครับ ถ้าพูดถึงอาชีพของพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ก็จะเป็นทางด้านการเกษตรกรรม การทำนา และก็การปลูกพืชไร่ ส่วนพืชเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิ มันสำปะหลัง ถั่วลิสง อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงสีข้าว อุตสาหกรรมในครัวเรือน ส่วนการเลี้ยงสัตว์ก็จะเป็นสัตว์ใช้งานในครัวเรือนเป็นส่วนมาก จังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดใหญ่หรือไม่ ก็มีด้วยกัน เจ็ด อำเภอ ห้าสิบหก ตำบล หกร้อยห้าสิบสาม หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย หนึ่ง อำเภออำนาจเจริญ สอง อำเภอชานุมาน สาม ปทุมราชวงศา สี่ อำเภอพนา ห้า อำเภอเสนางคณิคม หก อำเภอหัวตะพาน เจ็ด อำเภอลืออำนาจ ถ้าท่านมาถึงจังหวัดอำนาจเจริญแล้วอยากจะไปเที่ยวก็มีพระมงคลมิ่งเมืองอันนี้ก็อยู่ที่ในเมือง วนอุทยานภูสิงห์ภูผาพึ่งอันนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองวัดถ้ำแสงเพชรหรือวัดศาลาพันห้องอยู่ในเขตอำเภอเมืองเช่นเดียวกัน อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยานสวนพุทธอุทยานสวนมิ่งเมืองสวนมิ่งมงคล สวนสะหนองเม็กภูจำปาด่านพระบาทวัดดงเท่าเก่าและอ่างเก็บน้ำห้วยสีโทอันนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในเขตอำเภอลืออำนาจมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง พระฤทธิ์รือชัย วัดโพศิลาที่พักสงฆ์ป่าเรไรอันนี้มีเสมาโบราณ แหล่งโบราณคดีบ้านเปือยหัวดงมีเสมาพันปี สิมเก่าหรือโบสถ์เก่าวัดดงมะยางสิมเก่าโบสถ์เก่าวัดบ้านยางช้า อยู่ในเขตอำเภอลืออำนาจนะครับ ไปเที่ยวในเขตเสนางคณิคมก็จะมีอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว ที่พักสงฆ์หินน้ำโจกวัดป่าโนนเก่าห้วยภูวัด อันนี้อยู่ในเขตของอำเภอเสนางคณิคมนะครับ ที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอหัวตะพานก็จะมีศูนย์เจรนายพลอยบ้านนาคู ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อน้อย ศูนย์จำหน่ายหัตถกรรมบ้านคำพระ วัดโนนบึงศิลารามพระเจ้าใหญ่ศรีเจริญและพระพุทธสันติสุขวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพาน ส่วนอำเภอชานุมานก็จะมีแก่งตังลางแก่งหินขัน ทิวทัศน์ริมฝั่งโขงน้ำตกห้วยทรายเขาคีรีวงกต ภูคำเดือยภูถ้ำพระและน้ำตกตาดใหญ่ ถ้าบรรดาแฟนเพลงแฟนรายการผ่านอำเภอพนาก็จะไปเที่ยวที่แหล่งทอผ้าไหม วัดพระเหลาเทพนิมิตรวนอุทยานดอนเจ้าปู่โบราณสถานบ้านโพนเมืองวัดดอนขวัญและอ่างเก็บน้ำบ้านถ่อนและดอนม่วง มาถึงอำเภอปทุมราชวงศาหรืออำเภอปทุมราชวงศาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือวัดป่าศรีวิชัยสุวรรณาราม วัดพระธาตุนาป่าแซงพระธาตุประทุมราชวงศานั่นเอง ถ้าท่านมาก็อย่าลืมแวะไปนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว ถ้าท่านมาแล้วอยากจะไปเที่ยวอุทยานก็ที่นี่เลยครับจังหวัดอำนาจเจริญมีพื้นที่ป่าประมาณ หกแสนแปดพัน ไร่หรือประมาณร้อยละ สามสิบสี่ ของพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้กระยางเลยไม้เต็งไม้รังไม้แดงอันนี้ก็มีอยู่ทั่วไปที่อุทยานแห่งชาติก็มีอยู่แห่งเดียวก็คือ อุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว ดินแดนประวัติศาสตร์การสู้รบในยุคเก่าสมัยก่อนนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องนี้ไม่ผิดหวังนะครับ มาศึกษากันได้เลย วันนี้ก็พาบรรดามิตรรักนักเพลงของน้องแอ้มชลธิชา มาเที่ยวมาชมจังหวัดอำนาจเจริญ อีกไม่นานเดือนเมษายนปีนี้ งานแห่ยักษ์คุชานุมานอำนาจเจริญก็จะเกิดขึ้นแล้ว มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงณเวลานี้ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจแอดมิน แล้วเรามาพบกันในครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ